ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแม็กกาลาดครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ All New D-Max นะครับ อาบน้ำสีเดิมนะครับเป็นสีม่วงประกายมุกนะครับ ภายนอกบวกภายในนะครับ พร้อมแลกเกอร์นะครับเป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ทางอู่ของผมนะครับ จัดแลกเกอร์นกแก้วให้ทุกคันนะครับ ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องงานสีนะครับทางอู่ของผมนะครับรับประกันงานสีหนึ่งปีเต็มนะครับมีปัญหาใดๆเข้ามาเคลมซ่อมได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อแบงก์กลาดศูนย์หกเจ็ดแปดเจ็ดห้าห้าสี่แปดครับขอบคุณครับ